สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเอ่อพระประวัติแล้วก็บทบาทของบุคคลสำคัญท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์ทหารเรือไทยค่ะ จากข้อมูลที่เรามีทั้งบทความแล้วก็ชีวประวัติเลยค่ะ เรากำลังจะพูดถึงพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือที่หลายๆคนจะคุ้นชื่อเสด็จเตี่ยนะคะ ท่านได้รับสมัญญานามว่าองค์บิดาแห่งทหารเรือไทย
ครับผมจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยนะครับ เราจะมาดูกันว่าเอ่อทำไมพระองค์ท่านถึงสำคัญมากกับการพัฒนากองทัพเรือไทย มีอะไรที่น่าสนใจในพระประวัติท่านบ้าง แล้วก็ทำไมท่านยังเป็นที่เคารพมากๆ จนถึงทุกวันนี้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะที่ช่วงต้นพระชนมชีพ พระองค์ท่านเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่ ห้า ประสูติปี สองสี่สองสาม นะคะ พระนามเดิมคือพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ แต่จุดที่น่าสนใจคือเอ่อตอนอายุแค่ สิบสาม ท่านก็ไปเรียนต่อที่อังกฤษแล้วนะคะ
ใช่ครับ ไปเรียนด้านการทหารเรือโดยตรงเลย
ตั้ง หก ปีเลยเหรอคะ
ครับ นานถึง หก ปีแล้วก็ไม่ใช่แค่เรียนในโรงเรียนนะครับ คือรวมถึงการฝึกจริง ๆ ในราชนาวีอังกฤษเลย มีบันทึกด้วยว่าเคยไปร่วมปฏิบัติการที่เกาะครีต
โห จริงจังมากเลยนะคะ
ครับ เป็นการฝึกที่เข้มข้นมากจริง ๆ แล้วก็ยังเคยแสดงความสามารถถือท้ายเรือพระที่นั่งมหาจักรีให้เอ่อรัชกาลที่ ห้า ทอดพระเนตรด้วยนะครับ
อืม แสดงว่าทรงมีแวว แต่ยังทรงพระเยาว์เลยนะคะ พอกลับมาไทยปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ก็เข้ารับราชการทหารเรือเลยใช่ไหมคะ
ทันทีเลยครับ แล้วก็เริ่มบทบาทสำคัญในการวางรากฐานกองทัพเรือยุคใหม่เลย
มีอะไรที่แบบเป็นรูปธรรมชัดเจนบ้างคะในช่วงนั้น
หลักๆ เลยก็คือการปรับปรุงหลักสูตรโรงเรียนนายเรือครับ ให้มันทัดเทียมกับตะวันตก
อ๋อ
แล้วที่สำคัญคือพระองค์ท่านทรงสอนด้วยพระองค์เองเลยนะครับ เน้นวิชาที่จำเป็นมากๆสำหรับการเดินเรือในทะเลลึก
เช่นวิชาอะไรบ้างคะ
ก็จะมีดาราศาสตร์ ตรีโกณมิติ อุทกศาสตร์อะไรพวกนี้ครับ คือเป้าหมายเพื่อให้ทหารเรือไทยเราเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้ สามารถนำเรือออกทะเลลึกได้เอง ลดการพึ่งพาต่างชาติ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่เลยครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ สร้างคนก่อนแล้วเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะคะ มีอะไรบ้าง
อีกเรื่องที่สำคัญมากคือการที่ทรงกราบบังคมทูลขอพระราชวังเดิมที่ธนบุรี มาเป็นที่ตั้งของโรงเรียนนายเรือครับ
อ๋อ ที่ปัจจุบันก็ยังเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพเรือส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งการได้รับพระราชทานที่นี่แหละครับ ที่เชื่อมโยงกับการกำหนดวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เป็นวันกองทัพเรือมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วก็มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องคือการเลือกพื้นที่สะหีบ อันนี้แสดงถึงวิสัยทัศน์จริงๆนะคะ
อันนี้สำคัญมากครับ การเลือกอ่าวสัตหีบนี่ไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกสบายนะครับ แต่เป็นเรื่องยุทธศาสตร์ล้วนๆเลย
ยังไงคะ
คือพระองค์ท่านมองเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเหมาะมาก ทั้งอ่าวมันลึก มีเกาะช่วยกำบังคลื่นลม เหมาะกับการฝึกซ้อม โดยเฉพาะการยิงตอร์ปิโด
แล้วก็มันเป็นชัยภูมิที่ค่อนข้างลับตาคนภายนอกด้วย
อืม เข้าใจเลยค่ะ
การทูลขอที่ดินตรงนี้ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เนี่ย ก็คือการวางรากฐานความมั่นคงทางทะเลที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันเลยครับ นี่แหละครับ เหตุผลหลักๆ ที่ทำให้ทรงได้รับสมัญญานาม องค์บิดาแห่งทหารเรือไทยครับ
ค่ะ ชัดเจนมากเลยค่ะ แต่ว่านอกจากบทบาทหลักในกองทัพเรือแล้วเนี่ย ยังมีอีกมุมที่น่าสนใจมาก คือช่วงที่ท่านออกจากราชการไปพักหนึ่ง ท่านไปศึกษาเรื่องการแพทย์แผนโบราณเหรอคะ
ใช่ครับ ช่วงปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พอออกจากราชการชั่วคราว ท่านก็หันไปศึกษาตำรายาแผนโบราณจริงจังเลยนะครับ ถึงขนาดเขียนตำราสมุดข่อยด้วยลายพระหัตถ์เองเลย
โห แล้วก็
แล้วก็นำความรู้มารักษาคนทั่วไปด้วยครับ โดยไม่คิดเงินเลย จนคนเรียกท่านว่าหมอพร
โห น่าทึ่งมากค่ะ แสดงว่าทรงใส่ใจประชาชนมากเลยนะคะ
ครับผม นอกจากนี้ก็ยังมีความสามารถด้านศิลปะอีกนะครับ
ใช่ค่ะ เห็นว่ามีภาพเขียนฝีพระหัตถ์ด้วย
ครับ ที่ผนังโบสถ์วัดป่าคลองมะขามเฒ่าที่ชัยนาท แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ ทรงพระนิพนธ์เพลงดอกประดู่
อ๋อ เพลงประจำของทหารเรือเลย
ใช่ครับ ยังใช้กันอยู่จนทุกวันนี้เลย สะท้อนให้เห็นว่าพระองค์ท่านทรงมีพระปรีชาสามารถรอบด้านจริง ๆ ครับ
น่าเสียดายนะคะ ที่พอท่านกลับเข้ารับราชการอีกครั้ง แล้วก็ได้เป็นเสนาบดีกระทรวงทหารเรือได้ไม่นาน ท่านก็ประชวร
ครับ พอได้เป็นเสนาบดีวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ไม่นานเท่าไหร่เลยครับ ก็ประชวรเป็นไข้หวัดใหญ่ แล้วก็สิ้นพระชนม์ที่หาดทรายรีจังหวัดชุมพร วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปีเดียวกันนั้นเลยครับ สิริพระชันษาแค่ สี่สิบสอง ปีเท่านั้นเอง
สี่สิบสอง ปีเองเหรอคะ เร็วมากเลย
ครับ ซึ่งการสิ้นพระชนม์ของท่านนี่แหละครับทำให้มีการกำหนดให้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันอาภากรเพื่อรำลึกถึงท่านครับ
การที่คนยังเรียกท่านว่าเสด็จเตี่ย ด้วยความรัก ความเคารพ แล้วก็การที่มีศาลมีพระอนุสาวรีย์ท่านอยู่ทั่วประเทศตั้ง สองร้อย กว่าแห่งเนี่ยค่ะ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสิ่งที่ท่านทิ้งไว้คะ
ผมว่ามันสะท้อนชัดเจนนะครับว่า มรดกของพระองค์ท่านเนี่ยมันไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้างหรือระบบงานที่วางไว้เท่านั้น แต่มันคือความผูกพันทางใจที่คนมีต่อท่าน
อืม
ความรู้สึกเหมือนท่านเป็นที่พึ่งเป็นเหมือนพ่อที่คอยดูแลคุ้มครอง ซึ่งความรู้สึกแบบนี้มันยืนยาวข้ามเวลามาได้ครับ
ค่ะ จากที่เราคุยกันวันนี้เห็นภาพชัดเลยนะคะว่ากรมหลวงชุมพร ท่านทรงเป็นมากกว่าแค่นายทหารเรือจริง ๆ แต่เป็นทั้งนักยุทธศาสตร์ นักการศึกษา เป็นหมอ เป็นศิลปิน ที่สำคัญคือทรงอุทิศพระองค์เพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริง
ครับผม และก็อาจจะมีประเด็นที่น่าคิดต่อนะครับว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญหรือแก่นแท้ที่ทำให้บุคคลในประวัติศาสตร์เนี่ยยังอยู่ในความทรงจำความศรัทธาของคนรุ่นหลังได้นานขนาดนี้ นอกเหนือจากผลงานที่จับต้องได้แล้ว มันมีคุณสมบัติหรือเรื่องราวอะไร ที่ยังสื่อสารยังทัชใจคนในยุคนี้ได้อยู่
เป็นคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อเลยค่ะสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวของกรมหลวงชุมพร วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ